ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวครีมกันแดดนะครับ วันนี้ก็จะมีสองยี่ห้อ อันนี้ขอปิดไว้กลัวโดนฟ้องนะครับ ก็จะมีตัว Niran Tourmaline Whitening Foundation นะครับ ก็จะเป็นกันแดดที่ผสมพลอยชมพูนะครับ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ตัวเนื้อครีมกันแดดเขาก็โฆษณามาว่ามันไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมลองดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมก่อนนะครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ ผมจะทาครึ่งหน้ากับอีกยี่ห้อหนึ่งที่ขายตามท้องตลาดนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้คือของไนรันนะครับ ฝั่งนี้คือของท้องตลาดที่มีสีเบส คือสีคล้ายๆกันนะฮะ เดี๋ยวเริ่มทาแล้วนะครับ เริ่มของไนรันก่อน ส่วนอันนี้เป็นของท้องตลาดโอเค ดูแล้วก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าพอที่เราสัมผัสใบหน้าเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างก็คือ ของไนรันเนี่ย จะเหมือนไม่เหนียวครับ เหมือนเราทาแป้งนะครับ แต่ส่วนของท้องตลาดเนี่ยจับแล้วดูจะออกเหนียวๆนิดนึง ซึ่งตัว Niran Tourmaline Whitening Foundation นะครับ ก็ผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงที่ต้องการกันแดดที่ไม่มันนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงดูแลรักษาหน้าด้วย ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Physical Sunscreen นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยกันแดดที่เป็น Physical Sunscreen เนี่ยก็จะ เหนียวแล้วก็ ทาแล้วหน้าขาววอกแต่อันนี้ดูก็ไม่วอกเท่าไหร่ อันนี้ของ Niran นะครับ อันนี้ของทั่วไปจริงๆก็ไม่วอกทั้งคู่แต่ว่าผมชอบ Niran มากกว่าเพราะว่า มันไม่เหนียวเท่าฝั่งนี้นะครับ โอเคสำหรับครีมกันแดดก็ แค่นี้ครับขอบคุณครับ